เทศบาลนครเชียงรายส่งความสุขรับปีใหม่ Countdown สองพันยี่สิบห้า ที่หอนาฬิกานครเชียงราย นายวันชัย จงสุทธนามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย นางรัตนา จงสุทธนามณี ที่ปรึกษาเทศบาลนครเชียงราย และนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงราย พร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ร่วมกันจัดงานเทศกาลดนตรีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Countdown สองพันยี่สิบห้า เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย โดยมีนายราชันมีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธาน เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้การจัดดังกล่าวเป็นการดึงดูดให้นักท่องเที่ยว เดินทางมาท่องเที่ยวและเกิดความประทับใจที่ได้มาเยือน และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวการค้าการลงทุน และการสร้างรายได้ให้กับประชาชน โดยมีนักท่องเที่ยวร่วมงานจำนวนมาก ในการฉลองความสุขเข้าสู่ปีใหม่ ในจุดที่เป็นหอนาฬิกาที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทย ก้าวไกรนิวส์รายงาน